ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมปุ้ยอีซูซุนะครับ มีรถอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวก่อนส่งมอบนะครับ กับเจ้าตัว ISUZU 1.9 DDI Blue Power นะครับ Cab 4 เกรด Z ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ในตัวรุ่นที่เป็นพิกอัพตัวสูงมาตรฐานนะครับ นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการ รถที่ออปชั่นครบนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย ได้กระจังหน้าโครเมียม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ คุ้มค่าไหม ถ้าขยับรุ่นจาก LDA มาเป็นตัวเกรด Z นะครับเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสี บรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์สีใหม่เลยนะครับจากทางอีซูซุนะครับ จุดแตกต่างระหว่างเกรด Z กับ LDA มองง่ายๆเลยครับล้อแม็ก ผมพาไปดูที่ล้อแม็ก นะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นแบบ แม็ก two-tone 2สีเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ รถยกสูงมาตรฐานนะครับ และต้องการ ลายแม็กแบบสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลย ลูกค้าท่านใดที่ต้องการออกรถแล้วไม่ต้องการนำไปเปลี่ยนแม็กอยากได้แม็กมาตรฐานจากโรงงานนะครับ แล้วก็ได้ความสวยงามด้วย ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับมาดูเรื่องของสเปคนะครับ สเปคยางตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับดูเลอร์เหมือนเดิมนะครับ สเปคยางของตัวนี้ที่ให้มาจากโรงงานนะครับ เป็นยาง 215 70R 16 แม็กลายแม็กตัวนี้เป็นแม็ก16 นะครับ ขนาดยาง 215 70 R นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวเดี๋ยวผมว่าให้ดูมุมกว้าง นี่เป็นไงครับ สวยไหม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุด ของ 4 ประตูสูงมาตรฐานนะครับ ราคา 800,000 นิดๆกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ รูปลักษณ์กุญแจแบบนี้จะเหมือนตัว LDA นะครับ แต่ว่าตัวนี้ความพิเศษของเขาจะมี Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมหรือขโมย นะครับ ก็มีสัญญาณล็อก ปลดล็อก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับผมกดปลดล็อกนะครับ เรามาดูที่ภายในกัน ภายในต้องบอกเลยว่าตัว นี้นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ ภายในออกแบบมาโซนสีดำนะครับ เริ่มจากแผงประตูข้างนะครับ จะมีเป็นลายหนัง นะครับ ตรงนี้จะเป็นลายหนังนี่ นะครับ ก็ปรับ กระจก left right ซ้ายขวานะครับ พับกระจกได้นะครับ ภายใน พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของ ดีไซน์นะครับ แล้วก็ luxury ลูกค้าท่านใดที่ต้องการความเป็น luxury นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดละในตัวเกรดสูงมาตรฐานนะครับผมขออนุญาตขยับขึ้นไปหน่อย นะครับ นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ ดิจิตอลแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิด ให้ชมนะครับ ตัว LDA กับตัวเกรด Z ตัวนี้นะครับ หน้าจอค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยนะครับ จะสวยแล้วก็มีออปชันฟังก์ชันเล่นค่อนข้างเยอะเยอะกว่าตัวเกรด LDA นะครับ เพิ่มเงินมาแต่ว่าก็ได้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะครับ นี่ นี่ครับมีทิป A นะครับ นะครับ ก็หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ เลือกโหมดได้กดได้นะครับ ตรงชุดฟังก์ชัน ของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น cruise control นะครับ มี cruise control ให้ในเกรด Z นะครับ มี cruise control ให้ ฝั่งนี้จะเป็น volume ปรับเสียงนะครับ เลือกโหมดสั่งคำสั่งเสียงนะครับ ที่ไปชุดเครื่องเล่นชุดนี้นะครับ สามารถกดควบคุม ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้รถนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกแบบมาและดีไซน์มาให้ใช้งานง่ายนะครับ ลูกค้าทุกท่านต้องการสั่งคำสั่งเสียงก็กดเพียงกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็รับสายวางสายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันนะครับ cruise control นะครับ ประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้งานง่ายครับ ถือว่าเป็นออปชันค่อนข้างที่จะครบแล้วก็สวยหรูทีเดียว ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอวิทยุ7 นิ้วนะครับในหน้าจอลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็มีตัวปรับ นะครับ ฟังก์ชันพัดลมนะครับ ทิศทางลม นะครับตำแหน่งทิศทางลม ความเย็นความแรงลม ความเย็นนะครับ รับลมภายนอกนะครับไฟฟ้า AC เปิดนะครับ น้ำยา นะครับ ตรงนี้ก็สามารถมีชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดเดินหน้านะครับ 6 สปีดเดินหน้านะครับ และเกียร์ถอยหลังของ ISUZU เนี่ย นะครับ ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจเรื่องของเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ถอยหลัง ISUZU จะยกตัวนี้ขึ้นนะครับ1 step ตัวล็อกนี้วงแหวนนี้นะครับ แล้วดันไปสุดแล้วเข้าเกียร์จะมีสัญญาณเตือนตีดตีดนะ นั่นคือ สัญญาณเตือนการทำงานแล้วนะครับ นี่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ หน้าจอก็จะติดรุ่นนี้มีจอให้ด้วยนะครับ มีจอมาจากโรงงานก็จะติดตรงนี้ขึ้นมาเลย ถือว่าสะดวกสบายแล้วปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการความปลอดภัยมากขึ้น ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ขยับขึ้นมานิดหน่อยจาก LDA นะครับ เป็นเกรด Z และได้ออปชันขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ ภายในก็ออกแบบในโซนสีดำนะครับ ประมาณนี้ นะครับวันนี้ก็เอามารีวิว ก่อนส่งมอบรถมาดูตอน 2 มั่ง จุดเด่นๆนะครับของเจ้าตัว All New Isuzu นะครับ รุ่นใหม่ นะครับ 2020 นะครับ ตัวเกรด Z ทุกรุ่นจะมีแอร์หลัง แบบนี้ จะมีแอร์หลังแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ เดินทางไปไกลๆนะครับ แล้วต้องการความเย็น ช่วงตอน 2 นะครับ ก็จะมีช่องแอร์แยกซ้ายขวาให้อย่างนี้สามารถปรับได้ และที่สำคัญมีชาร์จ มีที่ชาร์จด้วย นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง นะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ถือว่าออปชันค่อนข้างที่จะ คุ้มค่ากับค่าตัวนะครับ นะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเหมือนเดิมครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight ตำแหน่งไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกอยู่ทางนี้ นี่คือไฟเลี้ยวนะครับ นี่คือไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียม ครับ กระจังหน้าโครเมียม ตัวนี้ก็เอามารีวิวนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการออปชันในตัวสูงมาตรฐานออปชันครบนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ กับเจ้าตัว 1.9 Ddi Power Cab 4 นะครับถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ ได้รับความนิยมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมปุ้ยสุคงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปฝากกดถูกใจนะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลล์ปุ้ยด้วยนะครับเพื่อในการอัพคลิปใหม่ๆ นะครับลูกค้าทุกท่านจะได้ไม่พลาดวันนี้ผมปุ้ยสุคงต้องลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วครับสวัสดีครับ